ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สอง
กลับเข้ามาสู่ เออโอ้ยจะตีกันแย่งกันพูดทำไมเนี่ย
ช่วงนี้อย่างที่เราบอกไปแล้วช่วงที่แล้วว่าเราจะมี
อืม อืม
phone in ค่ะนักร้องสาวสวยจากค่าย
อืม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  อาร์สยาม
อ่าฮะทำไมต้องเอออย่างเดียวไม่คิดจะพูดบ้าง
อืม เอ้าก็ให้หนูพูดก่อนไงแล้วเดี๋ยวพี่พูดไปเดี๋ยวมันตีกัน
อ๋อ โอเคก็คือ
เออ
พี่วิหรือน้องวิของพี่กอ
อืม ใช่พี่วิของน้องบา
น้องบาเออก็
รู้สึกคุ้นๆนะสโลแกนนี้
ทำไมเหรอ
เหมือนพี่ช้างไง
อ๋อพี่ช้างของน้องๆเอออ่ะเพราะว่าไปถ่าย
พี่ช้างของน้องๆ อืม
MV มา
ใช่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 สัปดาห์ที่แล้วน้องวิบอกว่าไปถ่าย
อืม
MV
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนื่องจากรายการเราไม่สามารถไปถ่ายได้ก็เลยหาดิ้นรนทุกวิถีทาง
ค่ะ เพื่อที่จะให้รับรู้ถึงบรรยากาศว่างั้น
ถูกเพราะฉะนั้นไปไม่ได้ทำไงล่ะก็เลยติดต่อเจ้าตัวเลย
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวอยู่ในสายกับเราแล้ว
โอ้ อ่ะงั้นทักทายเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ น้องวิรดาวงศ์เทวัญอาร์สยามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> โอ้ทำไมไม่มีใครพูดกับหนูเลย
อ่ะ ไม่ใช่คือกำลังเรียบเรียงอายุกันอยู่นิดนึงค่ะเพราะว่ามาเป็นน้อง
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเรียบเรียงกันก็ได้พี่ยอมแก่สุด
โอเคพี่
เออ
อืม
กอแก่สุดอ่ะพี่วี
อืม
โอเค
พูดถึงบรรยากาศวันนั้นนิดนึงค่ะ
อ๋อ ก็วันนั้นก็ค่อนข้างสนุกมากเลยค่ะก็คือ
อืม
ค่ะ
ถ่ายกันตั้งแต่เริ่มถ่ายกันประมาณ6 โมงเช้าค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เลิกกองก็ประมาณตี 2โดยประมาณนะคะ
อืม
ก็จะเป็นแบบเป็นเส้นเรื่องเป็นเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าก็จะ
อืม
ค่ะ
ต้องแบบเหมือนแสดงเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นเองด้วย เล่นเป็นนางเอก
อ๋อ
MV เองด้วย ก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงใช่
คือจากรูปที่เห็นมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เล่นเป็นนางเอก MV ไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
คือเปลี่ยนชุดตั้งแต่มัธยม
มัธยมถึง
ใช่
มหาลัย
ค่ะ
แล้วก็เป็นวัยทำงาน
ใช่ค่ะ
หน้ายังได้อยู่ย้อนไปอนุบาลก็ยังไหว
<laughs>
จริงเหรอ ถามเจ้าตัวก่อนไหม
อาจจะต้องใส่เอี้ยมไงอนุบาลหมีน้อยอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ประมาณนั้น <laughs> ก็นิดนึงค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนว่าเราต้องแบบย้อนกลับไปเป็นมัธยมด้วย
เออ ค่ะ
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วก็มาเป็นวัยมหาลัยแล้วก็เป็นวัยทำงานจะเป็นช่วงสามวัยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
MV ตัวนี้เล่นเป็นนางเอกตัวแรกเลยหรือเปล่าครับน้องวิ
ค่ะ ก็คือเป็นมีอยู่ตัวเดียวอะ
เฮ้ยก่อนหน้านี้มีอีกนะ
<laughs> ไม่คะ
ก่อนหน้านี้มีแต่ไม่มีเส้นเรื่อง
อ๋ออ๋อ
ที่เป็นเส้น
ไง
หมายถึงว่า
เรื่องอ่า
เคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งค่ะเพลงสัญญาบ้านทุ่งก็เป็นนางเอก MV เองเหมือนกัน
อืม
อืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าครั้งนี้ก็จะค่อนข้างแบบ เยอะเยอะมากขึ้นคือครั้งที่เราจะเป็นแนวแบบว่าเศร้า
อืม
อ่า
ๆแล้วก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีฉากแบบกับพระเอกอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ครั้งนี้คือแบบว่าเล่นเล่นกับคนอื่นที่ไม่ใช่พี่กุ้ง
อืม
อ๋
อืม
เออก็เลย
อ
นี่แหละกำลังจะถามเลย
แบบนิดนึง
นี่แสดงว่า MV นี้มีแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเยอะหรือเปล่า
ก็ค่อนข้างเหมือนว่าแทบจะแบบต้องอยู่กับพระเอกตลอดอะค่ะใน
อ๋
อืม
เรื่อง
อ
คือเราเหมือนแบบอยู่กับพระเอกตลอด
มันดีตรงนี้แหละค่ะ
ใช่
เนอะเพราะปกติไง
มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ
คนนี้เป็นพระเอก อีกคนหนึ่งของน้องวิ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากพี่กุ้ง
คือ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับพระเอกคนนี้ที่แบบเราเล่นกับพระเอกคนที่ไม่ใช่พี่ชายตัวเองเออ
อืม อ่า
นั่นไงคือแบบไม่ใช่พี่ไงคะเราก็แบบต้องเล่นกับเขาแล้วที่สำคัญคือพี่มาด้วยไงคะ
อ๋
มายืนคุม
อ๋อ
อห่วงน้องสาว
มาคุมก็คือแบบเล่นตอนเล่นไปคือหันไปซ้ายก็เจอพี่กุ้งหันไปขวาก็เจอแม่หันไปตรงกลางเจอพ่ออีกอะไรอย่างงี้ครบค่ะ
อ๋อคิดว่าหันไปซ้ายเจอพี่กุ้งหันไปขวาเจอพี่กุ้งหันไปข้างหลังก็เจอพี่กุ้งอันนี้น่ากลัวนะ
โอ้โห อันนี้น่ากลัวกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอบได้ยินมาตอน
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
พี่กุ้งไปถ่าย MV
ค่ะ
น้องวิไม่ได้ไปคุม
ค่ะ
อ่า
ไปนะ
แต่ น้องวิเล่น MV พี่กุ้งมาคุม
อ่า
<laughs> คืออย่างพี่กุ้งอ่ะหนูไปนะคะไปคุมแต่ว่าไม่เข้าไปดูเลยไม่เข้าไปยุ่งคือแบบ
อืม อืม
นอนรออยู่ข้างนอกนอนหลับอยู่อะไรเงี้ยคือไปเที่ยวแบบไปเที่ยวอยู่ในสถานที่ใกล้ๆที่เขาถ่าย
อ๋อค่ะ
อืมอืม
MV กันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะไม่ค่อยแบบไม่ได้เข้าไปยุ่งไปดูเขาเลยว่าเขาทำอะไรเขาเล่นกับนางเอก MV ยังไงอะไรอย่างงี้ไม่เลยแต่พี่กุ้งนี่คือตอนพี่กุ้งนี่คือมาดูหนูแต่เช้าเลยวันนั้นคือพี่กุ้งโทรมาแต่
อืม
ค่ะ
เช้าเลยว่าถึงไหนอยู่ตรงไหนแล้วพี่ใกล้จะถึงอยู่อะไรอย่างนี้เลยมาแต่เช้าเลย
อ๋อ เป็นอารมณ์ของพี่ชาย
เป็นประวัติการว่าคือตื่นเช้ามาเพื่อมาในจุดประสงค์ที่ มาดูน้องอะไรอย่าง
ค่ะ
อื
เงี้ยค่ะ
อืม
ม
อบอุ่นนะ ทำไมหัวเราะแบบนั้นพี่กอ
อบอุ่นมาก
คือ
ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่า คือพี่กุ้งเขาห่วงน้องขนาดนั้นไง
อ่ะแล้วพี่กอล่ะ
คือเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์อะไรเยอะนี่พี่กุ้งนั่งอยู่ข้างๆหรือเปล่า
นี่
อ๋อไม่ค่ะไม่
ก้านคอเลยนะคะ อย่าถ้าต่อไป่
ไม่ไม
ค่ะ
ก็คือแบบฉากแรกที่เราถ่ายกันคือฉากที่แบบเหมือนว่าเจอพระเอกครั้งแรกหรือหมาย
อืม
อืม
ถึงว่าเราได้ร่วมเข้าฉากกับพระเอกครั้งแรกเนี้ยค่ะคือพี่กุ้งเขาก็จะมีถ่ายรูปกันก่อนนอกรอบอะไรเงี้ยคือภาพพี่แอ๊กเขามีการแบบชี้หน้าพระเอกด้วยนะ
ค่ะ อืม อ๋อ
คือชี้ไว้ก่อนอะไรเงี้ยน่ากลัวว่า
ถ่ายรูปไว้ไง
อ๋อ
ไว้เดี๋ยวหลังเลิกกองเสร็จจะได้ตามตัว
เจอกัน
ไม่มีแบบรู้สึกว่าทีมงานอย่างเงี้ยเขาจะถ่ายไว้อ่ะพี่
ถูก
ค่ะ
กุ้งอะเขาถ่ายไว้ด้วยแต่ไม่แน่ใจที่หนูมันไม่มีใช
อ๋
่
คือปัจจุบันพระเอกคนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าฮะน้องวิ
อ <laughs>
ยังมี ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะถ้าพี่กุ้งจะอารมณ์รุนแรงขนาดนั้นฝากถ้าเกิดพี่กอไปสัมภาษณ์จะโทรเรียกพี่กุ้งให้ไปใกล้ๆนะคะ
ค่ะ
อืมไม่เป็นไรพี่กุ้งอยู่ข้างๆอยู่ติดกัน
เผื่อพี่ อ๋อเหรอ
ไม่แต่
อยู่ติดกันตลอด
อ๋อ
ใช่ใช่แต่พี่กุ้งไม่
อืม
อ๋อ
ค่อยแบบอะไรแต่คือเขาก็ดูดูอยู่เฉยๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้ออกอาการขนาดนั้นแต่แค่เหมือนแบบ
อ๋อ
ขู่ไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
ก็ปกติอะฮะของคนที่มี
อ๋อ
ค่ะ
น้องสาวหน้าตาดี
ค่ะ
โอ้โหสาธุ
อืม
อะแล้วพี่ห่วงหนูบ้างไหม
ฮะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
อ่ะโอเคก็บรรยากาศก็สนุก
ค่ะ
อืม
MV ออกช่วงไหนคะ
น่าจะเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้คงจะได้ชม teaser กันก่อน
อื
ใช่ค่ะเพราะแล้วก็คงมีเร็วๆนี้น่าจะเป็นช่วงตุลานี้แหละค่ะ
ม อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผม อ่ะท้ายที่สุดอยากให้น้องวิฝากผลงานแล้วก็
ค่ะ
ร้องสักท่อนหนึ่งแล้วปิดเบรกนี้เลยดีกว่าสดๆเลย
เออ
ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
<laughs> โอเค ก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะรอเพราะรักของน้องวิรดาวงศ์เทวัญอาร์สยามด้วยค่ะก็เร็วๆนี้คงจะได้ชมมิวสิกวิดีโอกันนะคะก็ฝากแฟนๆชาวซุปเปอร์ลูกทุ่งทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองเป็นตัวอย่างให้ฟังนิดนึงแล้วกันเนาะ
อืม
ค่ะ
จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง ขอบคุณค่ะ
อื มขอบคุณคร
ขอบคุณมากมากเลย
ขอบั
บ
ค่ะ
คุณค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
อืมนั่นแหละ
ค่ะก็เห็นบรรยากาศการทำงานถ่าย MV แล้วก็รวมไปถึง
อืม อืม
ซิมเอ้ย sample เล็กๆน้อยๆอ่า
sample เล็กๆน้อยๆแล้วก็ความหวงของพี่ชายเล็กๆน้อยๆ
พี่ชาย ค่ะไม่น้อยค่ะพี่
<laughs> อะไรอแต่จริงๆนะตอนอยู่ใน
<laughs> เออก็
ตอนที่ไปถ่ายรายการตอนเทปของพี่กุ้งเนี่ย
ค่ะ อืม
มีการแซวกันบนเวทีเลย
อ๋อ
ซึ่งพี่คิดว่าการแซวนั้นน่ะมีทุกเวทีลิเกที่น้องวิและพี่กุ้งไปเล่น
อ๋อเป็นแบบนั้น
แน่นอนแซวกันจนเป็นกิจวัตรประจำวันจน
ค่ะ
แซวกันเล่นๆจนทุกคนเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองคิดว่าเป็นเรื่องจริงหมดแล้ว
อืมนะแต่ก็เป็นความน่ารักของพี่ชายกับน้องสาวไงก็ติดตาม
อืม นะ
MV เพลงนี้รอเพราะรักละกัน
อืม ครับผมอืม
นะคะส่วนตอนนี้
พักกันสักครู่ดีกว่า
พัก สักครู่ดีกว่า
ช่วงหน้ากลับมาอยู่กับเรื่องราวของ FM 94.5 และภาพของบรรดาศิลปินจากค่ายต่างๆที่ไปงานของพี่เป้าสายันกันครับ
ค่ะ ค่ะ